คือดังเสียงดนตรีกล่อมพระอินทร์นรอิง นางข้าน้อยโอนซาเสียงม่วน อันว่าพวงดอกไม้ไปข้างที่ใด จักว่าไปอยู่ข้างเท่าที่ทางใด เฮียมก็คองหลายวันก็บ่คืนหาน้อง นางนาฏน้อยคะนิงสารประสงค์หลาก ขับอินอ้อยเย็นค้างอยู่ผู้เดียว นางก็ขาดคำฝัน พันพนังหาบ่าว อยากมีผู้อยู่นี่ จากตานหยอกกันเมืองเด้ คันแม่นเป็นไทบ้านพวกไพร่ชาวเมือง นางสิเป็นไมตรีละต่อกันพันเกี่ยว นางสิเอาเป็นเงาเสน่หาหาความพอให้หายโศกฮ้อนสบายเนื้อนวงใน นางหากทรมานแท้ คนเดียวในป่ากะบ่มีผู้นอนแลงเปลี่ยวพอย นางหำฮูหึงหวดมาลา นางหากไหลไปนั้นกะบ่คองคอยฮู แล้วจึงวอนถึงไทยอินตาสู้สวย ขอให้พวงดอกไม้มาหีข่าวสารเดเม นับตั้งแต่ปทุมมาได้เสียงพวงมาลัยไปตั้งแต่หลายมื้อหลายเว็นแล้วก็บ่เห็นมีผู้ใดกลับต่าวลาวคืนมาหาเลย มื้อนี้ปทุมมาอีนางเล่นอยู่นี่สาก่อน